เรากำลังจะเดินทางสู่ vietnam กัน
At in Danang, you want you want to banana hue?
ใช่
You want to
ตัวเล็กของเรานะคะ น่ารักไหม โดนหลอกไปขึ้นเรือ
บอก คือนั่งเรือไปเฉยแล้วมันก็เอากระทงให้เอากระทงให้อย่างนี้โอเคเอากระทงให้กูกูก็ลอย
เสียงดังๆหน่อย แล้วเป็นไง
มาให้มาให้เป็นกระทงเต่าด้วยนะแบบวิวอย่างนี้โอ๊ยอีนี่หวังดีอย่างนี้ ก็ไปลอยรู้สึกว่าเออดีมากรู้สึกดีแบบเฮ้ยแค่แบบคนละห้าสิบได้ลอยกระทงด้วย พอลงกระทงมาปุ๊บมันก็ถือกระทงบอกว่าเนี่ยเสียเงินคนละอีก ห้าหมื่นดอง